สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับจะเป็นคลิปทดสอบฟองน้ำสำหรับกันลม กระทบไมโครโฟนนะครับ ปกติการใช้ไมโครโฟนไม่ว่าจะเป็นแบบ headset หรือว่าเป็นแบบไมค์แยกเนี่ย ไมโครโฟนมันจะรับเสียงเป็นคลื่นเสียงจากปากเรานะครับ แต่ว่าถ้าไมโครโฟนนั้นเนี่ยมันมีลมพัดนะครับ มันหรือว่าปากเราเนี่ยมีการพูดกระแทกแล้วมีลมไปกระแทกกับไมโครโฟนเนี่ยมันจะได้เสียงพึบพับพึบพับนะครับ เดี๋ยวจะ จำลองเสียงลม กระแทกกับไมโครโฟนนะครับ มันเดี๋ยวใช้พัดลมตัวนี้ นะครับ ตอนนี้พัดลมหมุนอยู่นะครับ เดี๋ยวลองปิดพัดลมก่อน นี่คือพัดลมนะครับ หมุนอยู่ไหม อะหยุดหมุนแล้วครับ แล้วก็เปิดพัดลม เดี๋ยวจะให้พัดลมเป่ากระทบไมโครโฟนนะครับ นะครับ มันก็จะมีเสียงลมกระแทกกระแทกพึบพับพึบพับแน่นอนครับ อาจจะฟังไม่รู้เรื่องเลย เสียงลมกระแทกเนี่ยมันอาจจะทำให้ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ นะครับ มีเสียงลมกระแทก คราวนี้เราป้องกันเสียง ลมกระแทก ไมโครโฟนด้วยฟองน้ำนะครับ ปกติเราอาจจะเห็นเป็นฟองน้ำหรือว่าเราอาจจะเห็นเป็น เป็นขนสัตว์ยาวๆ ฝรั่งเรียกว่า dead cat นะครับ อันนี้เป็นฟองน้ำเดี๋ยวเราสวมเข้าไป สวมฟองน้ำแล้วนะครับ ซึ่งมันจะ ลดเสียงลมกระแทกไมโครโฟนลงไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทดลองเป่าดู นะครับเนี่ยเป่าใส่ไมโครโฟน นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เสียงลมเนี่ยมันจะ โดนไมโครโฟน แต่ว่ามันจะมีฟองน้ำกันไว้นะครับ มันก็จะ ไม่ค่อยมีเสียงกระแทกมากนะครับ อาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่ว่ามันจะลดไปได้เยอะเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวจะดึงไม้ฟองน้ำออกนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะครับ แล้วนี่ก็คือการสาธิตเสียง ฟองน้ำกันลมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ